สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหม ว่าบางสถานที่ที่เราไป มันมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น โดยเฉพาะที่ที่คนเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันเยอะๆ อย่างคำชะโนดที่อุดรธานีเนี่ย หลายคนคงนึกถึงภาพคนไปแก้บน ไปขอโชคลาภกันแน่นขนาดใช่ไหมล่ะครับ บรรยากาศก็จะดูคึกคัก เต็มไปด้วยความหวัง ความศรัทธา แต่รู้ไหมครับ ว่าลึกลงไปในป่าผืนเดียวกันนี้ มันมีอีกมุมหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ และคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงมันสักเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องของวิหารหลังหนึ่งครับ ไม่ใช่วิหารที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธที่เราไปกราบไหว้กัน แต่มันเป็นวิหารที่ซ่อนตัวอยู่ในมิติที่ทับซ้อนกับป่าคำชะโนดแห่งนี้ เป็นเรื่องที่ถูกเล่าต่อกันมาแบบปากต่อปากในวงเล่า หรือตอนนั่งผิงไฟกันเงียบๆในคืนเดือนมืด เรื่องที่เขาว่ากันว่า ถ้าคุณโชคดี หรืออาจจะโชคร้ายก็ไม่รู้นะ คุณอาจจะได้เจอมัน แต่ถ้าคุณเจอแล้วเผลอเดินเข้าไปแล้วก็ นั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คนอื่นจะได้เห็นคุณ เรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้มันไม่ใช่ตำนานเจ้าปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับ แต่มันเป็นอีกตำนานหนึ่ง เป็นตำนานด้ามมืดของคำชะโนด เป็นเรื่องของวิหารต้องสาปที่ปรากฏตัวขึ้นแค่ปีละครั้ง ในคืนที่พิเศษจริงๆเท่านั้น คืนที่ม่านกั้นระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบางบท มันบางที่สุด ลองนึกภาพตามผมนะ กลางป่าคำชะโนดที่ปกติก็ดูลึกลับอยู่แล้ว พอตกกลางคืน ความมืดมันกลืนกินทุกอย่าง จนเหลือแต่เสียงของป่า เสียงรีดริ่งเรไร เสียงกิ่งไม้ไหวเสียดสีกัน แต่ในคืนนั้น คืนเดียวในรอบปี มันจะมีแสงสว่างประหลาดเรืองรองขึ้นมาจากใจกลางป่าลึก ไม่ใช่แสงไฟจากหลอดไฟนะ แต่มันเป็นแสงนวลนวลเหมือนแสงจันทร์ แต่สว่างกว่าและดูอบอุ่นอย่างน่าประหลาดใจ ชาวบ้านที่เคยเห็นจากไกลๆเขาเล่าว่า แสงนั้นมันไม่ได้ส่องมาจากฟ้า แต่มันพุ่งออกมาจากพื้นดิน เหมือนมีอะไรสักอย่างกำลังผุดขึ้นมา และสิ่งนั้นก็คือ วิหารที่ว่านี่แหละครับ มันไม่ได้ดูเหมือนวัดไทยทั่วไปนะ เขาว่ามันเป็นสถาปัตยกรรมที่แปลกตา เหมือนเอาศิลปะของโบราณมาผสมกับอะไรสักอย่างที่ดูไม่คุ้นเคยเลย วัสดุที่ใช้สร้างก็ดูไม่เหมือนหินหรือปูนที่เราเห็นกัน มันดูวาววับเหมือนหยก แต่ก็แข็งแกร่งเหมือนเพชร มีลวดลายสลักสลาเป็นรูปพญานาคเลื้อยพันเกี่ยวกันไปทั้งหลัง ประตูทางเข้าก็ใหญ่โตมโหฬาร เปิดอ้ารออยู่เงียบๆ เหมือนกำลังเชื้อเชิญให้ใครสักคนก้าวเข้าไปค้นหาความลับข้างใน แต่ก็นั่นแหละครับคำเชิญที่ดูสวยงามน่าค้นหานี่แหละ คือกับดักที่อันตรายที่สุด เพราะมีคำเตือนที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่า เห็นได้แต่อย่าเข้า ชื่นชมได้แต่อย่าแตะต้อง และจงภาวนาอย่าให้มันปรากฏตรงหน้าเรา เพราะถ้าประตูวิหารบานนั้นมันปรากฏอยู่ตรงหน้าคุณแล้วแล้วก็ มันยากมากที่ห้ามใจไม่ให้ก้าวเข้าไป และถ้าคุณก้าวข้ามธรณีประตูนั้นไปเมื่อไหร่โลกที่คุณเคยรู้จัก ก็จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป มันคือตั๋วเที่ยวเดียวที่ไม่มีวันได้กลับ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับ จุดเริ่มต้นของตำนานที่ถูกผนึกไว้ ด้วยความศรัทธาและความกลัวที่ปะปนกันอยู่ในป่าคำชะโนดแห่งนี้ ทีนี้พอเกริ่นไปแล้วว่ามันมีวิหารลึกลับโผล่ขึ้นมากลางป่า หลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่า อ้าว แล้วมันมาจากไหน ใครเป็นคนสร้าง แล้วสร้างไว้ทำไม เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปไกลมากเลยครับ ไกลชนิดที่ว่าไม่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรที่ไหนหรอก มันเป็นเรื่องที่ปู่ย่าตายายเขาเล่าให้ฟังเล่าต่อกันมาเป็นทอดๆ จนเหมือนเป็นนิทานก่อนนอนของเด็กๆ แถวนี้ไปแล้ว แต่เป็นนิทานที่ฟังแล้วขนลุกนิดๆน่ะนะ เขาว่ากันว่า นานมาแล้ว ดินแดนแถบอีสานตอนบนทั้งหมดเนี่ย มันเคยเป็นอาณาจักรโบราณที่รุ่งเรืองมากๆ ชื่อว่าอาณาจักรอโรคยา กษัตริย์ผู้ครองนครในยุคนั้น เป็นผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง แล้วก็มีความเลื่อมใสในองค์พญานาคมาก ท่านเชื่อว่าพญานาคนี่แหละ คือผู้ที่คอยปกปักรักษาผืนแผ่นดินและสายน้ำให้อุดมสมบูรณ์ ทีนี้เรื่องมันเกิดตรงที่ว่าอาณาจักรข้างเคียงที่ทรงอำนาจกว่า เริ่มแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาเรื่อยๆ จนมาประชิดชายแดนอโรคยา กษัตริย์ท่านก็รู้ดีว่าถ้าสู้กันซึ่งซึ่งหน้าด้วยกำลังทหารยังไงก็แพ้แน่นอน เพราะไพร่พลของเราน้อยกว่าเขาเยอะ ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ท่านก็เลยจัดพิธีบวงสรวงครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพื่อสื่อสารกับพญานาคาธิบดีแห่งวังนาคินทนคำชะโนด หรือก็คือองค์ปู่ศรีสุโธนั่นแหละครับ ท่านไม่ได้ขอให้พญานาคยกทัพไปสู้รบแทงนะ แต่ท่านขอสถานที่หลบภัย ขอสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเก็บรักษาสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิตของพระองค์ นั่นก็คือคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ประจำอาณาจักร กับเหล่าเชื้อพระวงศ์และปราชญ์ของแผ่นดิน คัมภีร์ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ตำราธรรมดานะครับ เขาว่ามันบันทึกความรู้ทุกแขนงของอาณาจักรเอาไว้ ตั้งแต่ศาสตร์การปกครอง การแพทย์ ไปจนถึงพิธีกรรมโบราณและอาคมต่างๆ ที่คนนอกห้ามล่วงรู้เด็ดขาด ถ้าตกไปอยู่ในมือของศัตรูบ้านเมืองก็คือจบสิ้นกันพอดี องค์ปู่ศรีสุโธที่รับรู้ถึงคำขอนั้น ก็เลยตกลงที่จะช่วยเหลือ แต่ก็มีเงื่อนไข หรือที่เขาเรียกกันว่าพันธสัญญาครับ เงื่อนไขก็คือ ท่านจะเนรมิตวิหารทิพย์ขึ้นมาหลังหนึ่ง ซึ่งวิหารนี้จะตั้งอยู่ระหว่างภพของมนุษย์กับภพของนาค เป็นเหมือนดินแดนสนธยาที่เวลาแทบจะหยุดนิ่ง คนที่เข้าไปข้างในจะปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ศัตรูหน้าไหนก็ไม่มีทางหาเจอ แต่ข้อแลกเปลี่ยนก็คือ คนที่เข้าไปแล้วจะต้องสละชีวิตในโลกมนุษย์ทิ้งไปเลย และจะไม่ออกมาได้อีกตลอดกาลจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งเวลานั้นคือเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้ได้ พวกเขาจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์คัมภีร์อยู่ในวิหารนั้นไปชั่วนิรันดร์ มันคือการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่เพื่อรักษาอาณาจักรเอาไว้ กษัตริย์แห่งอโรคยาก็ตอบตกลงครับ ในคืนนั้นเอง ท่ามกลางพิธีบวงสรวง ก็เกิดแผ่นดินสั่นสะเทือนเบาๆ แล้วพื้นดินกลางป่าคำชะโนดก็ค่อยๆ แยกออก ปรากฏเป็นวิหารแก้วสีมรกตงดงามอร่ามตาดังที่เล่าไปตอนแรก ผุดขึ้นมาอย่างช้าๆ ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน เชื้อพระวงศ์องค์สำคัญสำคัญ และเหล่าปราชญ์ผู้ได้รับเลือกก็เดินถือคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เข้าไปในวิหารนั้นทีละคนทีละคน โดยมีองค์กษัตริย์ยืนส่งอยู่ที่หน้าประตูด้วยหัวใจที่แตกสลาย เมื่อคนสุดท้ายก้าวเข้าไปแล้ว ประตูวิหารก็ปิดลงพร้อมกับตัววิหารที่ค่อยๆ จมหายกลับลงไปใต้ผืนดินอีกครั้ง เหลือไว้เพียงพื้นดินที่ราบเรียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้งแต่นั้นมา อาณาจักรอโรคยาก็รอดพ้นจากสงครามอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะเมื่อศัตรูยกทัพมาถึงก็ไม่สามารถหาตัวเชื้อพระวงศ์หรือคัมภีร์สำคัญเจอ เลยต้องล่าถอยกลับไป และนี่แหละครับ คือที่มาของตำนานวิหารต้องสาปที่เขาเชื่อกันว่ามันคือวิหารทิพย์หลังนั้นนั่นเอง และที่มันปรากฏตัวขึ้นมาปีละครั้ง ก็อาจจะเป็นเพราะพันธสัญญาในวันนั้น มันยังคงอยู่ วิหารยังคงทำหน้าที่ของมัน และเหล่าผู้พิทักษ์ก็ยังคงรออยู่ข้างในนั้น รอจนกว่าวันที่คำสาปหรือพันธสัญญานี้จะสิ้นสุดลง
พอรู้ที่มาที่ไปของตำนานแล้ว คราวนี้มาฟังเรื่องที่มันใกล้ตัวเข้ามาอีกหน่อยดีกว่าครับ เป็นเรื่องที่คนแถวนี้เขาเล่ากันปากต่อปาก เรื่องของคนที่เคยเกือบจะได้เข้าไป หรือบางคนที่หายเข้าไปในนั้นจริง ๆ เรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นนานแล้วนะครับ เอาแค่ช่วงชีวิตของรุ่นปู่รุ่นย่าเรานี่เอง เรื่องที่ดังที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของลุงจันทร์ครับ แกเป็นพรานป่าที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน รู้จักทุกซอกทุกมุมของป่าคำชะโนดดียิ่งกว่าลายมือตัวเองซะอีก ปกติแกจะเข้าป่าไปหาของป่าตอนกลางวัน แล้วก็กลับออกมาตอนเย็นๆ ไม่เคยค้างคืนในป่าเลย เพราะคนเฒ่าคนแก่เขาถือกันว่า ป่าคำชะโนดตอนกลางคืนน่ะ มันเป็นของอีกโลกหนึ่ง ไม่ใช่ที่ที่มนุษย์อย่างเราๆจะไปยุ่มย่ามได้ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ช่วงนั้นมันแล้งมาก ของป่าก็หายาก แกเลยตัดสินใจว่าจะลองค้างในป่าสักคืน เพื่อจะได้ของป่าเยอะขึ้น พวกลูกเมียห้ามยังไงแกก็ไม่ฟัง แกบอกว่าอยู่ในป่ามาทั้งชีวิต ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัว คืนนั้นเป็นคืนเดือนเพ็ญพอดีครับ แกก็ก่อกองไฟเล็กๆ นอนพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตามปกติ แต่พอตกดึก แกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกว่ารอบตัวมันสว่างจ้าผิดปกติ ตอนแรกแกนึกว่าไฟป่า แต่พอลืมตาดูดีๆ ก็เห็นว่าแสงสีเขียวนวลมันสว่างวาบขึ้นมาจากใจกลางป่าที่อยู่ลึกเข้าไปอีก แสงมันสวยมากจนแกอดใจไม่ไหว ด้วยความที่เป็นพรานป่า ความอยากรู้อยากเห็นมันก็มีมากกว่าคนธรรมดาอยู่แล้ว แกก็เลยค่อยๆ ดับกองไฟแล้วย่องตามแสงนั้นไป ยิ่งเดินเข้าไปใกล้เท่าไหร่ แกก็ยิ่งเห็นชัดขึ้นครับว่า แสงนั้นมันออกมาจากสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่แกไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้ มันคือวิหารที่ทำจากหินสีเขียวทั้งหลัง มีลวดลายสลักแปลกตา ประตูบานใหญ่ก็เปิดแง้มไว้เล็กน้อย มีแสงลอดออกมา พร้อมกับเสียงดนตรีที่ไพเราะอย่างที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ลุงจันแกเล่าว่าตอนนั้นเหมือนต้องมนต์สะกดเลยครับ ขามันก้าวไปข้างหน้าเองอย่างห้ามไม่ได้ ในใจก็คิดแค่อย่างเดียวว่า อยากจะเข้าไปดูข้างในให้เห็นกับตาว่ามันมีอะไร แต่ในจังหวะที่แกกำลังจะก้าวเท้าข้ามธรณีประตูเข้าไปนั่นเอง แกก็ได้ยินเสียงคนกระซิบเรียกชื่อแกมาจากข้างหลัง จัน กลับไป เสียงมันแผ่วเบามาก แต่กลับดังก้องอยู่ในหัวของแก แกหันควับไปมองแต่ก็ไม่เจอใคร มีแต่ความมืดของป่าเหมือนเดิม แต่เสียงนั้นมันเหมือนช่วยดึงสติแกกลับมาครับ พอมองไปที่ประตูวิหารอีกที คราวนี้แกกลับรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว จากที่เคยรู้สึกว่ามันสวยงามน่าเข้าไปค้นหา กลับกลายเป็นรู้สึกน่ากลัวเหมือนมันเป็นปากของสัตว์ร้ายที่กำลังจะงับแกเข้าไป ลุงจันแกเลยตัดสินใจหันหลังแล้ววิ่งหนีออกมาแบบไม่คิดชีวิตเลยครับ วิ่งแบบไม่มองหลังกลับไปอีกเลย พอออกมาถึงหมู่บ้านตอนเช้ามืด สภาพแกนี่ดูไม่ได้เลย เหนือตัวมอมแมมหน้าตาตื่นกลัว พอคนถามว่าเป็นอะไรแกก็เล่าเรื่องที่เจอมาให้ฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเท่าไหร่หรอกครับ คิดว่าแกคงตาฝาดหรือเมาไป แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น อีกไม่กี่ปีต่อมา มีกลุ่มวัยรุ่นคึกคะนองกลุ่มหนึ่งจากต่างถิ่น ได้ยินเรื่องของลุงจันเข้า ก็เลยท้าทายกันว่าจะไปพิสูจน์ ไปนอนค้างในป่าคำชะโนดในคืนเดือนเพ็ญเหมือนกัน ชาวบ้านก็เตือนแล้วนะว่าอย่าไปหาเรื่อง แต่พวกเขาก็ไม่ฟัง ผลสุดท้ายคือ วัยรุ่นกลุ่มนั้นก็หายไปเลยครับ หายไปยกกลุ่ม ไม่มีใครได้เจอพวกเขาอีกเลย ชาวบ้านช่วยกันออกตามหาอยู่เป็นอาทิตย์ ก็เจอแค่รอยเท้าที่เดินเข้าไปในป่าลึก แล้วก็ขาดหายดื้อๆตรงบริเวณที่ลุงจันเคยบอกว่าเจอวิหารนั่นแหละครับ เหมือนกับว่าพวกเขาเดินเดินอยู่แล้วก็หายวับไปในอากาศเลย ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าคำชะโนดตอนกลางคืนอีกแล้วครับ เรื่องของลุงจันกับกลุ่มวัยรุ่นที่หายไป มันเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีว่า บางสิ่งบางอย่าง เราก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือท้าทายจะดีกว่า
พอได้ฟังมาทั้งหมดแล้ว ทั้งตำนานพันธสัญญาระหว่างกษัตริย์กับพญานาค ทั้งเรื่องเล่าของคนที่เคยเจออย่างลุงจันทร์หรือกลุ่มคนที่หายสาบสูญไป มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่า ตกลงแล้ววิหารต้องสาปแห่งนี้มันคืออะไรกันแน่ บางคนอาจจะมองว่ามันก็แค่เป็นเรื่องเล่า เป็นแค่นิทานพื้นบ้านที่คนเฒ่าคนแก่แต่งขึ้นมา เพื่อไม่ให้ลูกหลานเข้าไปในป่าตอนกลางคืน ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะป่าตอนกลางคืนมันก็อันตรายจริง ๆ นั่นแหละ ทั้งสัตว์ร้าย ทั้งการหลงทาง เรื่องเล่าที่น่ากลัวๆก็อาจจะเป็นกุศโลบายที่ดีที่สุด ที่จะทำให้ทุกคนปลอดภัย แต่อีกมุมหนึ่งล่ะ ถ้ามันไม่ใช่แค่นิทานล่ะครับ ถ้าวิหารหลังนั้นมันมีอยู่จริงล่ะ ถ้ามันคือสถานที่ที่เชื่อมต่อระหว่างโลกของเรากับอีกมิติหนึ่งจริง ๆ ตามตำนานที่ว่าไว้ล่ะ การหายตัวไปของคนเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่การเสียชีวิต แต่อาจจะเป็นการก้าวข้ามไปสู่อีกภพภูมิหนึ่ง ภพภูมิที่พวกเขาจะไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย มันเป็นเหมือนประตูเดินทางเที่ยวเดียวที่ถูกเปิดออกเพียงละปีละครั้ง เพื่อรอรับใครสักคนเข้าไปทำหน้าที่ผู้พิทักษ์รุ่นต่อไปหรือเปล่า หรือว่าเหล่าวิญญาณของผู้พิทักษ์รุ่นแรก ยังคงรอคอยการปลดปล่อยจากพันธสัญญาโบราณนั้นอยู่ และการปรากฏของวิหารก็คือการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ มันน่าคิดนะว่า ถ้าวันหนึ่งเราบังเอิญไปเจอเข้ากับประตูบานนั้นจริง ๆ เราจะทำยังไง เราจะมีความกล้าพอที่จะหันหลังกลับออกมาเหมือนลุงจันทร์ไหม หรือความงดงามและความลึกลับที่อยู่ตรงหน้า มันจะทรงพลังมากกว่า จนดึงดูดให้เราต้องก้าวเข้าไป เหมือนกับวัยรุ่นกลุ่มนั้น สุดท้ายแล้ว เรื่องของวิหารต้องสาปในป่าคำชะโนด มันอาจจะไม่ได้ต้องการคำตอบที่ชัดเจนว่าจริงหรือไม่จริงก็ได้ครับ แต่มันอาจจะทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนสติเราทุกคนว่า โลกใบนี้มันยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ ยังมีมิติที่สายตาของเรามองไม่เห็น และมีความเชื่อกับความจริงที่บางครั้งมันก็เป็นเส้นบางๆที่ขนานกันไป ความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ในขณะเดียวกัน การเคารพในกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ และสถานที่นั้นๆ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ป่าคำชะโนดอาจจะเป็นมากกว่าสถานที่ขอพร แต่เป็นดินแดนที่มีกฎของตัวเอง มีเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งวิญญาณ หรือโลกบังบด และวิหารหลังนั้นก็อาจจะเป็นเหมือนธรณีประตู เป็นเส้นแบ่งสุดท้ายที่คอยทดสอบจิตใจของมนุษย์ว่า เรามีความเคารพต่อเส้นแบ่งนั้นมากแค่ไหนสำหรับผมแล้วไม่ว่าวิหารนี้จะมีจริงหรือไม่ก็ตาม แต่ตำนานของมันก็ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แล้วนั่นคือ การสอนให้เรายำเกรงในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วคุณล่ะครับ ถ้าคืนนี้คุณหลงเข้าไปในป่าลึก แล้วเจอวิหารงดงามที่เปิดประตูรออยู่ คุณจะกล้าพอที่จะไม่ก้าวเข้าไปหรือเปล่า